ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดประจำวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2567 10 คู่จัดไปแน่นๆ คู่แรกน่าติดตามมากลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอไบรตันคู่นี้เตะกัน 4 ทุ่มจาก Head to Head เกมล่าสุดลิเวอร์พูลบุกไปชนะในศึกคาราบาวครับได้ 3-2 แต่วันนี้กลับมาเล่นในบ้านลิเวอร์พูลตัวผู้เล่นก็น่าจะเป็นชุดใหญ่ทั้ง 2 ทีมด้วยความที่ว่าเกมที่แล้วเปิดแลกกันมันวันนี้ลิเวอร์พูลเล่นในรังต้องเน้นผลการแข่งขันส่วนไบรตันบุกมาเยือนไม่น่าผลีผลามเชื่อว่าเกมนี้น่าจะอึดอัดและลิเวอร์พูลน่าจะทำได้แค่เฉือน 2-1 คู่ต่อมาเป็นคู่แรกในพรีเมียร์ลีกนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจออาร์เซนอลเตะกันทุ่มครึ่งเจ้าบ้านได้ตัวหลักในเกมรุกกลับมาอย่างอิซักและกอร์ดอนส่วนทางด้านอาร์เซนอลซากาก็น่าจะฟิตแล้วได้ซาลีบากลับมาจากโทษแบนถ้าดูจากความเขี้ยวของนิวคาสเซิลเมื่อเล่นในบ้านเชื่อว่าเกมนี้อาร์เซนอลอาจจะทำอะไรได้ไม่มากแต่ยังเชื่อว่ามาตรฐานอาร์เซนอลดีกว่าช็อตเด็ดให้อาร์เซนอลบุกเฉือน 1-0 คู่ต่อมาบอร์นมัธเปิดบ้านเจอซิตี้คู่นี้เตะกัน 4 ทุ่มถ้าดูจากขุมกำลังแมนซิตี้มีตัวเหลือใช้ถ้าไม่รวมผู้รักษาประตูเพียงแค่ 13 หรือ 14 คนเท่านั้นเชื่อว่าเกมนี้น่าจะเน้นผลการแข่งขันแล้วบอร์นมัธก็น่าจะมีความมั่นใจในบ้านพอสมควรเกมนี้อาจมีประตูให้ดูน้อยแต่ยังเชื่อว่าซิตี้จะบุกชนะได้ไม่ 1 ก็ 2-0 คู่ต่อมานอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเจอเวสต์แฮมเตะกัน 4 ทุ่มความมั่นใจของเจ้าถิ่นยังคงดูดีกว่าอีกทั้งสถิติ Head to Head 3 นัดที่คู่นี้เจอกันในบ้านฟอเรสต์เป็นเจ้าถิ่นที่เอาชนะเวสต์แฮมได้ทั้งหมดช็อตเด็ดให้ฟอเรสต์เปิดบ้านชนะ 2-0 คู่ต่อมาอิปสวิชทาวน์เปิดบ้านเจอเลสเตอร์ซิตี้เตะกัน 4 ทุ่มถ้าจะหาจุดเปลี่ยนชัยชนะแรกในพรีเมียร์ลีกเกมนี้อาจเป็นไปได้สำหรับอิปสวิชเพราะเกมเยือนของเลสเตอร์ 4 นัดในลีกพวกเขายังชนะได้แค่นัดเดียวช็อตเด็ดให้อิปสวิชชนะ 3-2 คู่ต่อมาเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันเตะ 4 ทุ่มผลงานของเอเวอร์ตันดูดีกว่าชัดเจน 6 เกมหลังสุดไม่แพ้เลยชนะ 2 เสมอ 4 ช็อตเด็ดให้เอเวอร์ตันบุกชนะ 2-1 คู่ต่อมาวูฟเปิดบ้านเจอกับพาเลซเตะกันเที่ยงคืนครึ่งถ้าดูจากฟอร์มคู่นี้ค่อนข้างจะสูสีแต่ถ้าดูทรงวูฟยังมีเกมบุกที่น่ากลัววันนี้อาจจะหาชัยชนะเจอเป็นนัดแรกในบ้านช็อตเด็ดให้วูฟเฉือนชนะ 2-1 หรือถ้าจะเสมอก็น่าจะเสมอกัน 2-2 คู่ต่อมาเซเรียอาอิตาลีอูดิเนเซ่เปิดบ้านเจอยูเวนตุสเตะกันเที่ยงคืนอูดิเนเซ่ทำได้ดีมากเมื่อเล่นในบ้านแต่ถ้าเจอทีมอย่างหัวตารางพวกเขาอาจจะยังรับมือไม่ค่อยไหวด้วยตัวทีเด็ดของยูเว่ยังคงทำผลงานได้อย่างต่อเนื่องช็อตเด็ดให้ยูเว่บุกชนะหืดจับ 1-0 คู่ต่อมาบุนเดสลีกาเยอรมันบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเจอยูนิโอนเบอร์ลินเตะกัน 3 ทุ่มครึ่งบาเยิร์นยังคงดูเหนือกว่าสถิติ Head to Head ดูดีกว่าแต่ด้วยยูนิโอนเบอร์ลินมีจุดเด่นในเรื่องของการเสียประตูน้อยเกมรับค่อนข้างดีวันนี้บาเยิร์นน่าจะชนะได้แค่ 2-0 คู่สุดท้ายดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเจอไลป์ซิกเตะเที่ยงคืนครึ่งถ้าดูจากผลงานของดอร์ทมุนด์3เกมหลังสุดไม่ชนะเลยแพ้ไป 2 เสมอ 1 แต่ถ้าดูผลงานในบ้านชนะมา 6 เกมติดในทุกรายการแต่ไลป์ซิกเองมาตรฐานฟอร์มไม่ว่าจะเล่นนอกบ้านหรือในบ้านในเกมลีกพวกเขายังไร้เทียมทานเพราะยังไม่แพ้ใครคู่นี้อาจจบด้วยการแบ่งแต้มช็อตเด็ดให้คู่นี้เสมอ 2-2 จัดไป